ใส่สูงแม่น้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยชุดได้เพิ่นกันใส่ได้อยู่มันหักยังไงเกินไปอยู่เออใส่ได้ได้เนยน่ะใส่สูงพับหัวมันขึ้นอ่ะสบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
นี่ทำมาผ่อน
พาเพิ่นลงด้วยเนย
โดดจึบ
บอกให้มาช้อนให้โดดเขียวบ่มีแล้วใส่
แล้วก็พ่อเรียกกันทำไม
ใส่ ใส่มาทำอยู่กับเอื้อยมาลูกเออมากอดแม่เนย
ยังไปเดี๋ยว
จัดการมัดผมไว้ไว้พลุงพลังอยู่ไว้ไว้เออคือเฮ็ดขึ้นอัตราน่ะมึงได้มันเรียบร้อยได้บ่ปกหน้าปกตาอืมมัดขึ้นมันบ่ถึงบ่น่ะมัดจุกเสร็จแล้วก็มัดอ่ะนะเออมื้อนี้น้องเนยบ่ได้เมื่อนอนน้ำยาหลาบแล้วว่าซั่นยาพารถ
อันนั้น
พาเพิ่นล้ม
อัน
เออถือประแพอะแมมแมมไว้ลูกข่อยก็ได้
เออ
<laughs> จะแม่นฮู้จักความเนาะกินข้าวแล้วบ่ลูกบักหำน่ะกินแล้วบ่เออเบิ่งแม่ป้อนข้าวมึงดู
ครับ ห้ามก็เห็นอะไรตี
อ่ะลงลงลงอันน่ะนี่แต่ผู้งามๆสบายดีปะลุง
นะอืมนี่ไปอยู่นี่ไปอยู่หน้าหมูคุณตี
บ่เข็มย่ออาหารแลแรงมาแล้ว
ปืนอ่ะโอ้โห
ตามพอเป็นอันน่ะ
ให้นั่นนี่
กินข้าวแรงนำกันพี่น้อง
มื่อนี้ห้าหัวยาเออเออเออ
กินมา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 พี่น้องกินข้าวแรงนำกัน
หนาวอีกแล้ว
ได้ปิ้งวัวแล้วก็ปิ้งสมหมูย่ายลงหลีเทศตามแจ่วถั่วจ้ะยังลูกกินยังแหวะอยู่อืม
ไม่ใช่คุณดา
อืมใส่ได้เซยนะเขาน่ะ
อืม
โหย
นี่ห้าบริจาคนี่นะนี่
ยุ้ยสิกินบักโม่บ่
อยากเชื่อ
บ่อยากอิ่มละ
อยากเชื่อเชื่อ
อิ่มเลย มีแต่ผู้อิ่มอิ่มปะลุงเอ้ยผู้พรอ่ะพาน้องพรพี่มาพรทางหลังสิมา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 
ห้าสี่อยู่นะ
อืมอยู่นะกะอยู่อยู่ไสกะอยู่มา
เอาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยยังไปเลย
อ่ะพรห้ามพรติงหน่อย
เห็นอะไรก็ได้
ตะติงหน่อยหน่อยติงติง
นี่ยกก็ได้ตัว ก็ได้ถูกก็ได้
สบายดีก่อนอ่ะสบายดีก็บอกน้ำเลย
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
เออ
เดี๋ยวให้มันถูกกันนะเฮ้เองบุมี
เออ อืม
ดึง
ให้กติเอา
ดึดดึดเลยเด้เขาก็ไหนสบายดีพี่น้องกินข้าวแรกน้ำกันเลย
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวแรง
เออ
ใส่
ยังไปไหนยังมันถือตากัน
เออโอ้
นี่
ยกเงินมาโอ้ยตายแล้ว
เขาเห็นถึงแล้วนี่ได้
ใช่ไหมมันน้องไงวะกำลังล้างมือน้องแล้ว
นับ โอ้ ว้าว
คุณน้ำล้างมือ
ตึ๊ดตึ๊ดเอาไปพ่อน้ำเอ้ยเอาไปพ่อน้ำเอ้ยไปมาไป
ไปก่อนเนยไป
อ่ะอ่ะ
ไปผู้หนึ่งได้พาพ่อน้องพ่อ
อืม
ตึ๊ด
ตืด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 
ตึ๊ดตึ๊ด
ได้ตรงนี้แล้ว
ตืด
จบมันยังไง
นี่พ่อนี่นี่พ่อนี่พ่อนี่มือทำน้ำมาล้างมือ
เป็นหมูบ่นะ
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
แล้วเห็ดเป็น
ล้างมือก่อนล้างมือก่อนพี่พ่ออยู่ไหนนะพี่พ่ออยู่ไหนนะ ล้างมือล้างมือก็เบิ่งไงเบิ่งในโทรศัพท์
ไปเอาผ่าเล่ผ่าออกผ่าผ่านั่นก็ได้นะทางล้างจานนะ
บางครั้งบางครั้งเช้าเจ้ามีแต่เบิ่งในโทรศัพท์บางครั้งเออเออทำไม เออ
อืม
เอ้ยมันเต้นไปเรื่อยป่ะเอาโทรศัพท์ไปเต้น
อืม พอทางล้างแล้ว
เอาโทรศัพท์ไปเต้นนะ
บ่บ่บ่
เอาไว้เต้นอยู่พี่แล้ว
เต้นอยู่พี่แล้ว
เต้นอยู่พี่เต้นเต้นอย่าผ่า
อืม
เห็นตัวนี้นะ
ไหนเฮ้ยมันก็พอนะ
อืม
ทำอะไรนะ เอาตั้งกัน ไปเต้นไปทางพุ่น นี่ว่าจะคือจ้าเด้อ แต่ท่านน่ะสิกันท่านลังสิกัน
กินไปเลยมันน้อง
มาดูป่ะ
ที่นั่นแหละเอาก็กิน เอ๊ะบุถือแล้ว ถือจะได้บุถือกู
เอาพ่อแล้วจุด จุดจุด จุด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 
พี่ก็อยากจะเลิก
ไอ้ลูกอ่ะ
เออ
มาแพงเอา คำบ่แม่นอัน สี่หมื่นแปดสี่หมื่นเจ็ดแต่ว่า
คือเพราะ
หามือ
ไม่ฮะจริงอ่ะ
ไปเพาะไปก่อนเจ้าเด้อ
ไม่ฮะ แล้วคำเรา
ทำแล้ว
ไม่ใช่สี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยบ่
บ่อยู่พ่อลงได้นี่นะ
ห้าร้อยพวกร้อยอะไรเงี้ย ต่อไปมันคือหาแสนหูจัง
มันจะซื้อ มันซื้อลอตเตอรี่อยู่ ถือว่าจะไปถอยคำ แล้วก็ซื้อ
นี่เห็นนั่นนี่เราจะเห็นเลย
ไปซื้อดิ
ดูดิ
มันซื้อ
เราไม่ได้เห็นนั่นนี่เออครั้งหนึ่งต่ำครั้งหนึ่งสูงนั่นนี่
เอาดูอ่ะเอาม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 า กินให้ปลาให้ลุงบ้างแน่นี่
เออเป็นอยู่เคยเห็น
อันนี้ปลาลุงกันปลาลุงแพงเลยน่ะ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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อเอากินให้ปลาให้ลุงบ้างแน่
นั่นจะมาบอกเลย
มามา
นี่
วาสนาบ่เทิงเนี่ยมัน
อันนี้เด้อเขาเห็นนั่นนี่
บ่เด่นบ่ได้ดอกลอตเตอรี่อะ
จะมาเห็น หนึ่ง
นี่
มันบ่ดวงอะไรได้
สอง
ซื้อสามหก
นี่กูเห็นสิ จะเห็นนั่นนี่ มาได้ ข้างหลัง มันทำเด้ เดี๋ยวได้
เพราะ อืม
เอ้ย ไม่ได้พอเทิงเลยจะเป็นยัง โอ้ย
ห้ามจกเงินให้เขาห้าม
เพลงนี่
ตัวห้าพัน
หนึ่ง
สอง
สองสาม โอ้
อืม
ยมันจืด บ่ได้มันบ่ถือ
คู่ คู่คู่ประเทศนั่นนี่คู่ประเทศนั่นนี่เด้อ
หนึ่งเห็นอันนี้ก่อนหนึ่งสอง สาม อ้าวยกตีนหนาก่อน
อืม อืมไปขังเดียวกันสิ ใช่ก่อนหรือครัวก่อน
ยก นี่ยกตีนหนาก่อน ถึงยกตีนหลัง
อืม
ไปก่อนจะถึงมึง มันมาถือก็แล้ว
ปีแรกว่ายังพอดกับนี่อยู่คุณอยู่อันเล่นครัว
ถือ
ผม
อืม
เออทีนี้ถ้าผ่อนเพลงนี่แหละเนาะ
ไม่ไพ่เหรอ
บ่พี่สองทำสิ
อืม
เพลงนี่นะเตอเตอถ้าไม่นำท่องอะเพลงเพลงนี่แหละเอออีกก่อน
เราจะเถอะ
เอาเจ้าอยู่ไทยผัว
อืมมันชากับมากเลยเนาะ
แม่จะผ่อนนี่นะเนอะ
ต้องสะท้อนนะชามากแล้ว
เยังไงนะ
มาเลยลูกมาเลย
ครู่บอกให้เห็นครู่บอกให้ผ่อนงามๆ
มามามา
นี่เพียงนี่ข่อยละ
ครู่ให้เพียงนี้เด้อ นี่เพียงมือเพียงหัวเนี่ยนะ
อืม นี่ หัวเอาขึ้นสูง เพราะมันอ่อนแห้ง
ไปพอเอื้อไป
พอแล้วพอแล้ว พอพอพอ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นคืออะไรดิ
อืม อืม โอ้ยผมงามๆเลยเออ ไฟอ่อนกว่ากันเนาะ เออแอลผู้ได้น่ะอืมอืมอืมนั่น
เขาจะเอาเอลเขาจะ
ครู่ให้เอาไปหน้ามือ
กูกับพ่องามอยู่เนาะ พ่อมาห้ามกับพ่อนี่ช้อนมาห้ามพ่อดู
กี้ซี่ซี่เอาเอลไปนี่เลย
น้ำพัน
มาลูกพอดให้เลยพอดเนาะ
นี่นี่นะ นี่
พอดอืมหายบ่หน้าหน้า
นั่นดิ นั่นดีวะ
เออ
มากับพอดนี่คือการ
ดีป่ะเออขางนี่ขางนี่ยังไม่ได้เอาไปขางนี่
พอดเอ้ยพอดเอ้ย
นี่แล้วก็ ให้นี่ดิ ซี่เนี่ยคู่บอกว่า
ให้มืออ่อนให้นะ ตัวเห็นยังหมดได้
เนี่ยซี่ได้เห็นเลย
เดี๋ยวกินเนยนั่นแหละผ่อนทอท้าที่หนึ่งนะ เย้
แล้วผ่านเล่นนั่นแหละ
แน่แน่เนยผ่อนมากนั่นนี่แหละ
บางบ้าน
เนี่ย
เนาะเนยเนาะ
เออ
พระเจ้าไปพ่ออยู่บนเวทีหมอลำเรื่องก็มีนะ
เนี่ยซี่ได้เห็นแหละเนี่ย
ก็มันอะไรวะ มันขึ้นมา
เขาจะสิไปปลาจันเด้อ
กระบวนพอดเนี่ย
นี่
อืม มาแรง
เออ เออเขาเป็น
มันเทิงเด้อตัวนี้นะมันเทิง
ขอบใจเด้อ
เทิงเติบ ตัวนี้นะ
กินน้ำบ่
ว่าสี่เดือนสามสมงสองสมง
ไปหายเลยเอาอาหารกินไป
เอาไว้
อืม
คันคันให้ไม่นับเบิ่งว่าหมูไผอ่อนกว่า
เอา เอาเลยเลยก่อน
ยืดเบิ่งเลยนะ
เอ้า เอ้า
อืม
เอ้า
อืม เออ
คู่ละเห็นได้แหละคู่ละได้แหละอันนี้ คู่ผิดกูเห็นเอลผิดคู่น่ะ ต้นกระดูกลั่น
อันอันผู้กรรมการกันบ่ให้คะแนนแล้วไม่ได้เถียงกัน
มึงก็บริลั่นเด้อเขาเห็นเลยนะ
อืม ไม่ขี่แล้วเอ้าเอ้าขี่แล้วมันเอ้า
รถด้วยนะ
น้องอืมเช้าวันนั้นเนี่ยมันยืนออกมาหมอติ่งกอดโลด <laughs> กอดตะโป๊ะเดี๋ยวมันทำไงล่ะง่วง
ก่อนจะปอดจะตีวิดิมอยู่
วิตีนอีก <laughs> มาเห็นโอ้ไปโจร
อ่ะ เห็นเลยเหรอ
เอาโม่ออกมากินนะ
บ่เห็นอันนี้ก่อนแล้วก็จังมาเห็นอันนี้แล้วก็
เขาต้องไปเขาต้องไปปลาจะเลยพอแห้งเจ้
แล้วก็โน่นนี่แล้วก็จบเลย
ดูดิอยู่จ้ะนะ เขาต้องไปปลาเจ้าแล้ว
จะสองเพลงนะ สองเถื่อ
บอก
เออเออขอเห็นสองเถื่อ
ขอเห็ดไปก่อนเจ้าจะไม่จะแนมผุดเจ้าบนแน่บ่เบิ่งข่อยเลย ไปเห็ดนะสิ
ไปผู้เดียวก็เป็น นี่เธอไปโดนก็พอได้ดีแล้วก็
อืม
เอ็ดอันนี้ก่อนอันนี้แล้วก็
เอา
อันนี้
เขาต้องไปก่อนเจ้าอีก
แล้วก็อันนี้แล้วก็แล้วก็นี่นี่นี่แล้วก็เห็นอันนี้อันนี้แล้วก็ จัง
เขาต้องไปก่อน
เห็นอันนี้แล้วก็ยังมาเห็นอันนี้อันนี้แล้วก็ลง
จังวะ
พอน้ำเอ้ยพอน้ำเอ้ย
เขาต้องเห็ดก่อนเจ้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวหายแมวหายเอาเลย
ถอดใหม่
กินบ่
มันมี
เจ้าเจ้า
โม่
เพลง
บ่มักพอเจ้าผ่อนเจ้าบ่มักพอเจ้านะ
ต้นอย่าเพลงเลย
น่ะมันหายตัว
เขียว
มาผ่อนผ่อน
มาเฮ็ดเลย
ซอแคนผายเอาได้
เขียว
บ่
นี่แก้ว
ฮะ
เห็นบอกแควนี่แคว
โมเมน เขา เขา
แคว
เขา
แคว
เขา
บอบอเลยมาเอาน้องแมวเอาน้องแมว
คนเจ็บ
เอาน้องแมวเอาน้องแมว
ไม่อยู่คนนี้
จะกินน้ำหมูโม่
เอ้ยพอหรืออันนั้นนะ ซอแคนผาย
ชา อูเคนมา
เดี๋ยวผ้าไอ้หนุ่มสะก่อน
น้องแนวน้องแนวน้องแนว
อยากเห็นอะไรดิ
ดิเออก็ได้เออเดี๋ยวนี้ก่อนนะเดี๋ยวนี้
กินหมู ลงท้ายมัน
เดี๋ยวนี้
พอกันใหม่เด้อพี่น้อง
เอ้ ยนี่นะ
เออก็เดี๋ยวนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมา
ก่อนหมู่
เออ
ชม
นี่ก็ได้
คือว่าเห็นอันนี้ก่อนอันนี้นะ
เออ